สวัสดีครับ วันนี้ผมคุ้งจิรเมธ Financial Advisor มาให้ความรู้การวางแผนทางการเงิน ในแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของยยยกัน ทฤษฎีการวางแผนทางการเงินหรือ money Management เนี่ยมีทฤษฎีเยอะแยะมากมาย แต่มุมมองของผมเนี่ยทฤษฎีที่เป็นปัจจัยพื้นฐานหรือทฤษฎีที่สำคัญเนี่ยก็คือทฤษฎีสามเหลี่ยมทางการเงิน หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าพีระมิดทางการเงิน ทฤษฎีนี้เหมาะกับคนกลุ่มไหน เหมาะกับกลุ่มคนที่เริ่มที่จะวางแผนทางการเงิน หรือเริ่มที่จะแบ่งปันสัดส่วนทางการเงินที่จะให้เงินมันงอกเงยมากยิ่งขึ้น ส่วนประกอบของสามเหลี่ยมทางการเงิน ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 คือฐานของพีระมิดหรือสามเหลี่ยม แล้วก็เป็นส่วนกลาง แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือส่วนยอดของพีระมิดครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดของสามเหลี่ยมทางการเงินก็คือฐานนะครับ ฐานการเงินเนี่ยจะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินสำรอง ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายประจำวัน ค่าใช้จ่ายพื้นฐาน จะมีพวกค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าสาธารณูปโภค ค่าอาหารหมา ค่าอาหารแมวก็ว่ากันไป แต่พวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐาน ส่วน CF ของออนไลน์ไม่เกี่ยวนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเงินสำรองนะครับ เงินสำรองคืออะไร เงินสำรองเนี่ยเอาไว้ใช้จ่ายในกรณีฉุกเฉิน ในกรณีที่เราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเราเกิดอุบัติเหตุ เงินตัวนี้ควรจะมีอย่างน้อย 3-6 เดือน ซึ่งมันจะเป็นจำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะมีตัวช่วย เดี๋ยวเราลงรายละเอียดในภายหลัง ส่วนที่2ครับก็คือส่วนตรงกลางของสามเหลี่ยมหรือของพีระมิด ส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของการออมเงินระยะสั้น การออมเงินระยะสั้นเนี่ยจะมีเป้าหมายก็คือระยะเวลา 1-3 ปี ส่วนนี้เป้าหมายก็คือเช่นการดาวน์รถ การดาวน์บ้าน หรือการท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวช่วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยไปอยู่ในหมวดตัวช่วยกัน ส่วนที่3นะครับคือส่วนยอดของสามเหลี่ยมทางการเงิน หรือยอดของพีระมิด มันคือส่วนของการลงทุน ส่วนที่ทำให้เงินมันงอกเงย หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราเคยได้ยินกันก็คือให้เงินมันทำงาน ส่วนนี้ก็มีเครื่องมือมาช่วยเหมือนกัน ไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องมือแต่ละตัวทำงานกันยังไงบ้าง เครื่องมือตัวช่วยตัวที่1นะครับสำหรับเงินสำรองก็คือการทำประกันนั่นเอง เพื่อที่จะทำให้เราไม่ต้องเก็บเงินสำรองเยอะจนเกินไป ยกตัวอย่างง่ายๆครับ เช่นการทำประกันสุขภาพ หากเราเกิดกรณีเจ็บไข้ได้ป่วยเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเรามีประกันสุขภาพเนี่ย ก็จะสามารถแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้ หรือการทำประกันรถยนต์เวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ก็จะสามารถ support ค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้เยอะเลย จะเห็นว่าการทำประกันเนี่ยจะทำให้เรา save เงินสำรองได้ค่อนข้างที่จะเยอะ เครื่องมือตัวที่2นะครับสำหรับการออมเงินระยะสั้น ก็คือการแยกบัญชีเงินเก็บออกจากการใช้ส่วนตัวนะครับ ก็คือเราอาจจะมีบัญชีเงินฝากประจำหรือเงินฝากประจำทุกๆเดือน เพื่อสร้างวินัยในการเงินให้กับตัวเองนะครับ เพื่อที่จะได้บรรลุเป้าหมายการเก็บออมระยะสั้นของเรา เครื่องมือตัวสุดท้ายสำหรับการลงทุนนะครับ สมัยก่อนเนี่ยการลงทุนเนี่ยใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะ ความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง แต่ปัจจุบันมีเครื่องมือต่างๆ มากมาย เช่น หุ้น ทองคำกองทุนทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุนเยอะเหมือนเมื่อก่อน จบแล้วนะครับสำหรับสามเหลี่ยมทางการเงินเบื้องต้น ผมคิดว่าการแบ่งเงินสัดส่วนตามทฤษฎีสามเหลี่ยมนี้เป็นปัจจัยพื้นฐานเลยที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะแบ่งเงินไปใช้จ่ายยังไง แล้วอย่าลืมนำสามเหลี่ยมทางการเงินนี้กลับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วได้ผลแบบไหนอย่าลืมกลับมาบอกกันนะครับ หรือใครอยากรู้การเงินเรื่องอื่นๆ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ผมคุ้งจิรเมธขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ